ตำกุ้งฝอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ตำไม่หมดนะคะ เพราะว่ากินคนเดียวค่ะ ถ้าตำหมดนี่กินไม่หมดแน่นอนนะคะ เป็นกุ้งฝอยที่เราเอาไปคั่วสุกแล้วนะคะ เพราะว่ากุ้งไม่ค่อยสดเท่าไหร่ค่ะ กินดิบไม่ได้นะคะ อันตรายค่ะ เดี๋ยวท้องเสียนะคะ ใส่มะกอกค่ะ บีบมะนาวนะคะ มะนาวเราแทบจะไม่มีน้ำเลย น้ำปลาค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ น้ำปลาค่ะ พริกป่นค่ะ หอมแดง ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักชีธรรมดานะคะ ผักชีใบเลื่อย ผักชีธรรมดา ปึ๊บ ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้เอาไว้แต่งหน้านะคะ แล้วก็ ข้าวคั่วค่ะ ทีนี้ก็ตำเลยค่ะ ไม่อยากจะบอกว่าหอมมากๆ อยากให้จอของเพื่อนๆมีกลิ่นซะเหลือเกิน พริกก็คั่วเอง ข้าวคั่วก็คั่วเองนะคะ มันก็เลยหอมมากๆ ชิมนะคะ เกือบแซ่บแล้ว ขอน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็เพิ่มมะนาวหน่อยนะคะ มะนาวค่ะ แซ่บมาก เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ เสร็จแล้วนะคะตำกุ้งของเรา กินกับผักสดผักลวกค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ผักชีที่เหลืออยู่นะคะ ผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งที่เหลืออยู่ค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ไม่น้อยนะคะเนี่ย พอใส่เครื่องเข้าไปแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะตำกุ้งฝอยของเรานะคะ ตำกุ้งฝอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ